มันจะเตือนไหมเนี่ย
ไปพุ่งไปแต่น้องเดียวก็
เอามา ทัศนศึกษานะครับ
อุ้ยอยากกินที่เรื่องเนี่ย พี่บีมหนีก็น้องมีหน่อยนะไม่จะเอาไปทิ้ง
สวัสดี6/1
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยอยากกินเนี่ยอยากให้ป้อนหน่อย
ไอจีน้องกัน2 ขีดพี่
อย่าด้านอยู่ตรงนี้3 คนเอาเลย แต่มันง่ายเลยเดี๋ยววะ
ไปร้อยไม่เยอะยังเลย เอา เดี๋ยวไปเดินเต้าจ้าเร็วเร็ว
อยู่ที่ไหนกันครับ
วันนี้เราอยู่สายทอง
น้ำตกวานแต่ทองมีตั้งบนมีตั้งล่างมีตั้งหน้ามีตั้งหลัง
ตรงนู้นสวยมาก
สวัสดีครับโอ้
เดี๋ยวเล่นน้ำครับเดี๋ยวป้าไปรีวิว
ไปวันนี้เรามีไกด์นำเที่ยวนะครับ ไป
เพื่อนกับเพียงพ่อมาเล่นน้ำเร็วพวกเรา
ฝั่งนู้นจะเป็นน้ำตกนะครับ
สวยมากเลย
สูบเข้าไป ฝั่งนู้นจะเป็นน้ำตก
พี่น้ำมันมัน
ตอนนี้มีประชาชนเข้ามาดูน้ำตกกันเต็มไปหมดเลย มี มองเห็นนะครับ
นั่นยังไปใต้กับกู ไปใต้ ไปใต้
ที่สองจ้า มันเหมือนเดิมเหรอ เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
หัวใจหัวใจไอ้ยาไอ้ยาจันเหนื่อยไอ้ยาจันเหนื่อย
สองสาม
สีสดมากเลย
อาจ้า ไอ้เอิร์ธไก่ท่าเอิร์ธ เอาท่าที่สองจ้า
ตาไกลมาหลงอยู่เอาแล้วอาจารย์
เอาดาวกระจาย
ตอนนี้เซเลบครบนะครับเซเลบครบ
เฮ้ย
เ
เซเลบครบ
เซเลบครบเซเลบครบ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ คุณกิจกร
ไม่ทราบครับ
โอ้
ว่าจะลงตั้มอยู่ครับ
ตอนนี้
ถ่ายเลยอ่ะ
ปลาลูกลิงขึ้นเขานะ
อะไรอ่ะ เดินลงมานี่ เดินลงมาขึ้นไปบนนู่นนะไอ้อะไรนะแต่ว่า
ขึ้นเขาขึ้นเขา ดิ่งขึ้นเขาดิ่งขึ้นเขา
ผมเย่ผมเย่ ขอแบบสนุกเร้าใจ3 2 3
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
เหนื่อยแล้วนี่
ตอนนี้เรากำลังจะลอดซุ้มนะ
ลอดอุโมงค์อาจารย์
ลอดอุโมงค์ลอดอุโมงค์
เจียวเมกากันนี่ไม่ เกี่ยวกับถือน้ำจะมากวน
เดินปกติ ธนพัฒน์ เอา ทีละขั้น ไม่ต้องรีบ ช้าๆเหมือนเราเดินปกติ เอาพอนี้พาเพื่อนด้วย
นี่ไง
ช้าๆเนี่ย ไม่ใช่ต้องรีบดิ
นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใช้ คนนำสองคนนะครับ เพราะคนเดียวเยอะเกินไป นะครับใช้สองคนแบ่งสองกลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้น ลดเสียงด้วยนะครับอยากจะรู้ข้อมูล ตั้งนี้ขึ้นมาเมื่อพ.ศ. 2534 นะครับ นะ2534 นะครับปีที่เราเจอถ้ำภูผาเพชร พอท่านนั่งเห็นแล้วก็ป่าชาวบ้านค้นหาเลยเจอ ประมาณแค่2 มิลนะลูก ปีละประมาณแค่2 มิลนั่นการตกตะกอนของกระติบหินปูน นะครับก้อนน้ำตัวนั้นหยดย้อนลงจากผนังถ้ำในชั่วโมงหนึ่งนั้น20 หยด นะครับ ในชั่ว
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ถ้ำ
ได้สามารถ ลูก อะจุ๊บ
อ๋อ ว่าก็ไม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าง
อะไร
เหมือนอะไรใครตก
อะไรจะตกอ่ะ
เอาไปเดินได้เลยทีนี้
นี่เห็นไหมมันกว้างแล้วมันไม่ได้มีอะไรแล้วลูกมันกว้างแล้ว
ข้างในนี่มันบาย
มันสบายมันเย็นสบายด้วยซ้ำ ค่ะ
ใครอยู่มั้ง
มีข้างหน้ามั่งเลยค่ะมีแต่เด็กนักเรียนข้างล่างอยู่5 คน ไอ้คนที่กลัวความสูงมาหรือเปล่าไอ้ใครนั้น ถูกต้องลูกมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีดิลูกแร่ต่างๆ หิน แร่สารพัด
วางก้อยเลย โอ้ยหมดแล้วนี่วันนี้พี่
เดี๋ยวจะรู้
สวยจังเลยอ่ะ แคลไซต์ แต่ละยิบยับยิบยับยิบยับโอ้ยสวยสวยสวย
ปิ๊บป๊อปปิ๊บป๊อปปิ๊บป๊อป เอ้หรอ
ม่านหินย้อยจิ๋ว curtain curtain แปลว่าม่าน โอ้ยนั่นหรือเปล่านั่นเหรอ
เพราะว่ามัน ย้อนมันนิดเดียว
โปร่งแสง
ทุกอย่างกับว่าจินตนาการ
จินตนาการได้
นะครับนั่นคล้ายกับ
ไม่ถึงไปว่าไปนะนี่เข้าวะ
นะครับ
โอ้ย
แล้วก็ตัวนี้ด้านซ้ายมือ
เวียนเนี่ยไปต่างก็มั่วเป็นอะไรนู่นไอ้อ้วนของ
คิดว่ามันเรื่องวะ
นี่เป็นที่มา นะครับ ด้านซ้ายมืออีกจุดหนึ่งครับก็ว่าเจ้าแม่มาเรีย หรือว่าพระเยซูครับตัวเลย
พระเยซู
เมื่อพระเยซูเจ้าแม่มาเรีย นั่งคล้ายกับองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ และก็จะเห็นที่ชื่อว่าโดมศิลาเพชร ใช่ โดมศิลาเพชรอยู่ว่าใจของคืนยามหน้าฝน แต่ถ้าเรามายามหน้าแล้งยังเป็นประกายเพชรทั้งโลก ที่สวยมากครับตัวนี้อยู่ในภาพของเบอร์จัวนะครับ อาจารย์ครับต้องเข้าใจว่าทุกคนตัวนี้หน้าโบสถ์เพราะว่าอาหารกินก็หายากยามก็กรีดไม่ได้ นะครับนี่ก็ว่าปากกาจะให้มองเห็นยามหน้าแล้งนะฮะ นี่นะครับว่ามีเขาซ้ำเรา
ดูดิมันมีห้องมีห้องช่องห้องคือลอง
ใช่นะครับ
มันส่ง
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ลูกทุกคนนะครับ ลูกทุกคนนะครับถ้าจะมาโอกาสหน้านะครับลุงก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ แต่วันนี้เราไปต่อไม่ได้เดินทางกลับอีก สองและต้องมีกรุ๊ปสองอีก
ภาษาใช่ไหมมัน
นะครับบ่าย 2 กว่าแล้วนะครับ ถ้าเราจะไปต่อเราต้องออกเกินบ่าย 3นะครับเกือบ4 โมงเย็น นะครับถ้าไปต่อออกเกือบ4 โมงเย็น นะครับ
ดีไหม
กล้าบนเลย
ถ่ายรูปตอนเด็กขึ้นตรงนี้เห็นไหม
3 4
เพราะว่าของพี่เป็นหมดแล้วตรงนี้ได้บรรยากาศ
ไม่วันไทยเก็บไว้เนี่ย
เออได้แล้ว
พี่เยี่ยมเลยเว้ยนี่เบอร์กูจ้างเองกูจ้างเองถึงนั่นอ่ะ
วันอย่างนี้
ไอ้ควัน
อุ้ย
สั่งได้นะ
เลยยิ่งนี่ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ลุ้น
ต้องรีบด้วยนะครับไป นะครับเพราะว่า
แต่ไปส้มส้นรักใช่ไหม
นี่แต่ว่าก้าวรถบอกว่าไปเวนูได้เดี๋ยวผมรู้เดี๋ยว
กี่โมงอ่ะนี่ โอเค
มือนิ่งมากเลยนะ
กูจะเตรียมไว้กันเลยไหม
บ่พี่โม่แล้วถึงก็ไม่ใจรู้ถึงผม
ครึ่งโลกันไม่ได้
สวัสดีม.5วันนี้ม.5จะมาจนภัยขึ้น โอ้ขึ้นอะไรนะไปถ้ำไปถ้ำไปถ้ำสวัสดีทุกคนสวัสดีม.5กำลังจะไปขึ้นถ้ำเนี่ย ได้เวลาหัวเข่ากลกเหล็กแล้ววันนี้
ยิ้มยิ้ม
ไปไม่มา
ถ่ายวิดีโอ ได้เวลาหัวเข่ากลกเหล็กทุกคน Monkey.
ได้เลยได้เลยได้เลย
อร่อย